รู้ว่าพวกเธอตอนทำตอนแรกคือเกิดอะไรขึ้นฉันรู้
ทำ Ulthera
จับมือกันไปรู้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรา
The 40s Club
The 40s
โอเค วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรดี เรื่อง
Treatment
ทรีทเมนต์หน้าวันนี้หมายถึงว่านอกจากสกินแคร์แล้ว
ยังมีอย่างอื่น
พวกเราแบบมีไปทำอะไรอย่างอื่นหรือเปล่าถึงได้หน้านี้แบบนี้เงี้ย
สวย คิดเอง
สวยคิดเอง
พูดเองเออเอง
ก็นอกจากการดูแลผิวนะคะ เริ่มจากของต้าก่อนแล้วกันเนาะ
เชิญ
อุปกรณ์พิเศษที่มากกว่าครีมเคิร์มมาสเมิร์กใดๆ
ค่ะ
ก็จะมี
พารา
พดา
แม่เอ้
หน้าตาพี่จาก็ม
ย
นี ่
อันนี้นะคะเขาเรียกว่า LED mask
โอ้โห
LED mask ช่วยอะไร
เฮ้ยเนี่ย
คือแต่ละไฟแต่ละสีมันจะช่วยแต่ละอย่าง คือต้าจะใช้สีแดงทุกคืน
อันนี้ยี่ห้ออะไรบอก
ดร. Dennis Gross
เขาบอกว่าแสงสีแดงช่วยทุกคืนใช้อันนี้เพราะว่ามันใช้แค่3นาที
อ่า
ก็เลยทำให้ใช้ทุกคืนสีแดงช่วยสร้างคอลลาเจนนะคะ มันจะเป็น anti aging สีอื่นๆ อย่างสีเขียวช่วยอะไรพี่จ๊ะ
ลดการอักเสบนะคะคลำผิวอะไร
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดเป็นสีน้ำเงิน
มันมี
มันก็จะช่วยเรื่องสิว มันช่วยแบบเหมือนฆ่าเชื้อแบคทีเรียบนใบหน้า
ซึ่งจริงๆอันนี้กับอันนี้คือเหมือนกันเป็นสีที่เหมือนกัน
เหมือนกันแค่คนละยี่ห้อ
คนละแบรนด์อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ของ
อ๋อ
Beauty Tech ของ DJ Boy DJ Boom
อันนี้น่าจะ10,000 กว่าบาท เหมือน
อ่า
อันนี้ราคาน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
495 เหรียญ
อืม
2-3 พันติดต่อเขาได้
แต่
นะคะ
<laughs> เบาๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วมันต้องอยู่แค่ไหนนานแค่ไหนกี่นาที
อันนี้ก็ประมาณ 2-3 นาทีก็ระหว่างที่เรามาร์กหน้าใส่ทรีทเมนต์ลงไปในบนหน้าแล้วก็ใส่ไว้
เออ
แต่อันนี้คือห้ามมีอะไรอยู่บนหน้า คือหน้าต้องคลีน
อืม
เพราะว่าแสงเขาจะได้ทะลุทะลวง
แล้วมันยึดยังไงอะมันเข้าหน้าแล้วมันต้องมีอ๋อที่ร้านโอเค
คือจริงๆ มันมีที่รัดและ แต่ว่ากลางคืนหนูสระผมไงหนูจะไม่ชอบ
ก็นอน
หนูจะถือไว้เพราะมันแค่3 นาทีเออ
อ๋อใช้ถือไว้ อ๋อนึกว่าจะนอนแล้วก็แบบว่า
ไม่ เพราะมันไม่ได้นาน
วางไว้
อืมโอเ
อุปกรณ์ถัด
เนาะ
ค
ไป
อุปกรณ์ถัดไปที่ใช้ที่บ้านก็คือ Microcurrent
ค่ะคือ
หรือซิป อันนี้ก็คือเนื่องจากว่าเวลาเราแก่อายุเยอะขึ้นเนี่ย หน้ากล้ามเนื้อเรามันจะตกลงนะคะอันนี้มันช่วยยกกล้ามเนื้อแล้วก็กระชับ
อ่า อืม
อันนี้ข้อดีของมันคือมันมีคลื่นหลากหลายแบบ ตั้งแต่ไมโครนาโนใดๆ มันก็จะช่วยผิวแบบตอบโจทย์หลากหลายอะไรเงี้ยเนาะ
อ่า
ส่วนอันนี้เป็นเรื่องคลื่น RF
อืม
หรือ Radio Frequency อัน
skin ชั้นนอก
อืม
นี้ก็จะช่วยเรื่องผิวและความกระชับของเนื้อผิวเอง
อ่า
อันนี้ก็3อย่าง ก็มันก็จะมีเจลอะไรอย่างนี้
อะไรยังไง
เจลอันนี้ใช้ได้ทั้ง2อย่างก็ work เนาะ
อืม
อันนี้ก็คือที่บ้าน
ค่ะ
มีใครมีที่บ้านอีกไหมคะ
ที่บ้านไม่ได้เอามาค่ะ ที่บ้าน
ก็เล่าสิ
<laughs> มีอีกก็จะเป็นไอออน เป็นคลื่นไอออน แล้วก็คลื่นไฟฟ้า มันก็จะใช้นวดหน้าเหมือนกัน
อืม
ก็ระหว่างที่เรามาสก์หน้าหรือทาครีมบำรุงแล้วก็กระตุ้นไปทั่วหน้า
อืม
ก็อันนั้นก็คือเหมือนผลักสารอาหารเข้าผิวถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมือนเวลาไปผลักวิตามินที่คลินิกแต่นี้ทำได้ที่บ้านนี้หรอ
ถูก มันก็จะเป็น home use อุปกรณ์ที่แบบ
อี
แล้วมีอะไรอีกไหมคะมีไหมคะ
ดิฉันไม่มีค่ะดิฉันขี้เกียจเป็นสายขี้เกียจดิฉันใช้มีตัวช่วยไปเลย
ตัวช่วยที่หนึ่ง
ทีนี้เราไปถึงตัวช่วยของพวกเรากันบ้าง
ค่ะ
เอาตัวช่วยหลักๆที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันเดี๋ยวพวก Thermage Ulthera ใครเคยทำบ้าง
อ๋อ
เคยทำ
ทั้ง Thermage และ Ulthera ไฮ
ใช
ใช่
ฟูพวกยกกระชับ
่
HIFU ด้วย
ไอ้พวกไม่เคยว่ะ
เคยครั้งหนึ่ง
ตอนเด็กๆ ไง HIFU
อ๋อเหรอเหรอเหรอไป Thermage กับ
เพราะว่า
Ulthera เลย
advance ไปเลยพวกนี้ก็เป็นตระกูลยกกระชับที่ไม่ต้องผ่าตัดหรือใช้เข็ม
ใช่ คืออย่าง Ulthera คือเป็นยกกระชับในชั้นกล้ามเนื้อ
ฉันรู้ว่าพวกเธอตอนทำ Ulthera ตอนแรกคือเกิดอะไรขึ้นฉันรู้
ทำ Ulthera
จับมือกันไปรู้
ฉัน ทำ Ulthera ครั้งแรกตอนอายุ36จับมือกันไปทำที่
ไปทำนอน
Imagine Clinic
เขาบอกว่าต้องให้ยานอนหลับก็บ้าบอนอนไปเลย
แล้ว
แต่คือก็หลับก็สบายดีนะ
ไม่ก็คืออะไรรู้ป่ะวันนั้นที่พวกแกทำอ่ะฉันขับรถแล้วฉันเจอพวกแกเว้ยจริง
ไม่แต่พวกฉันโกรธมากนะที่เขาไม่บอกก่อนว่าเขาจะให้พวกฉันนอนหลับไปวันนั้นคุณ
ไม่แต่วันนั้น มีพี่ทบินไปป่ะใช่ไงใช่ไงแต่ไม่รู้นะว่าพวกนี้ไปทำอะไรแต่แบบอ้าวทำไมแก๊งพวกนี้มันอยู่ด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คือถ้าเกิดว่าก็นับไป 7-8 ปีแล้วตอนนั้น Ulthera คงยังไม่พัฒนามัน่คงยังเจ็บ
ใหม
เจ็บ
มากหมอเขาก็เลยบอกว่าให้หลับไปซะจะดีกว่าเพราะเขาจะได้ไม่ต้องแบบคอยยั้งเขาจะได้ใส่พลังได้เต็มที่แต่เขาไม่บอกว่าเสร็จแล้วมันจะขับรถกลับบ้านไม่ได้ก็ต้องเรียกคุณผู้ชายที่บ้านมาขับรถให้นะคะ
ๆ อืม อ่ะแล้วตอนนี้ ว่า เอ อ
Ulthera ก็คือกล้ามเนื้อ
Ulthera
กล้าม
พี่
ใช่ก็
เนื้อเนาะ
ตาก็เคยทำ
จะลึก
ยกกระชับ
Ulthera
เคยทำค่ะแต่ว่านานมาแล้วเนอะประมาณ3-4 ปีมั้งแล้วก็ทำทั้ง Ulthera แล้วก็ Thermage แต่ว่าไม่ค่อยชอบ Thermage อาจจะเป็นเพราะว่าสำหรับหน้าแบบนี้อาจจะไม่ค่อย work ก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งมันแล้วแต่ว่าหน้าใคร work แบบไหนแต่คิดว่าอย่าง Ulthera มันดูลึกดีดูเจ็บดีแล้วก็ดูยกกระชับดีแต่ว่าเอาจริงๆสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยชอบแบบ feel ตอนที่กำลังแบบ
ปึ๊
เข้าหน้าอย่างเงี้ยเท่าไหร่จะเป็นคนเออ
มันจะเหมือน หนังสติ๊กยิงหน้านะแปะ
มันมากกว่าหนังสติ๊กอีกเว้ยมันเหมือนอะไรก็ไม่รู้ที่
ใครบอกไม่เจ็บฉันกับตาน้ำตาเล็ดแล้ว
เรา มันเจ็บมันเจ็บมันแลกมากับความเจ็บแล้วก็อีเวนต์ทำ
เธอมาอะ
Thermage ที่ใต้ตาด้วยทำบริเวณตาเก๋ก็เคยทำอันนั้นอะไม่ได้เจ็บจะอุ่นๆแล้วแบบมันทนได้เออแต่ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อันนี้เป็น feel แบบชอบคนมากกว่าซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคนนี้ยังไง
ชอบโค
เดี๋ยวขอเล่าก่อนนิดนึง
ก็
Ulthera ที่ไปทำมาล่าสุดเราไม่เจ็บคือแบบเป็นความประทับใจมากก็คือที่ The Dermis ก็คือจริงๆดูรีวิวแหละใครๆก็บอกไม่เจ็บเอาซะหน่อยก็ไปทำมาก็ทำกับหมอโจก็คือมันก็ไม่เจ็บจริงๆก็คือเขาก็จะมีเทคนิคการทายาชาแล้วก็เทคนิคการแบบนวดแล้วก็เทคนิคการยิงของคุณหมอก็ยิงไป600ช็อตหน้ากับคออย่างบางครั้ง
อ่ะ อืม
ก็ราคาก็รุนแรงนิดนึงแต่ก็แบบสบายหน้าดีแล้วเราก็ไม่ต้องนอนหลับไป
อืม
หน้าก็จะยกกระชับเหมือนเราแบบเราไปออกกำลังกายก็คือ HIFU กับ Ulthera มันก็เป็นการใช้แบบคลื่นอัลตราซาวด์ยิงไปส่วน Thermage ก็เคยทำพร้อมตาตอนนั้นตาทำมาก็หน้าด้วยลักษณะหน้าเป็นหน้าเนื้อพอทำ
อืม
Thermage ที่มันยกกระชับผิวชั้นกลาง dermis มันก็ทำให้เราหน้าตอบเหมือน
อืม อืม
ก็จะไม่สวย
ช่วงนั้น หน้าเราก็จะไม่กลมๆไม่ฟูๆอย่างเงี้ยหน้าก็จะผอมต่อไปอันนั้นตอนนั้น
ใช่เพราะอย่างที่บอกว่าพอแก่แล้วหน้าต้องมีไขมันไว้เยอะๆจะดีจริงๆก็คือพวก
ก็
Ulthera อย่างเงี้ยช่วงเนี้ยต้าไม่ค่อยได้ทำเพราะต้ารู้สึกว่ามันเป็น investment ก้อนใหญ่มาก
จริงมันก็
แบบมัน
ใช้ตังค์เยอะอยู่
ทำแล้วแบบตกใจถ้าสปอนเซอร์จะเข้าก็ได้ไม่เป็นไรแล้วก็
ใช่ใช่
<laughs> นะคะก็อันนั้นก็จะเป็นแบบพวกคลื่นตามคลินิกต่างๆที่เขามีเนาะอันนี้ก็คือแบบหนึ่งเนาะอีกอย่างหนึ่งที่ตอนนี้ต้ากับเอ๋ก็กำลังคิดทำอยู่ก็คือไอ้คลื่นไมโคร Current อันนี้แหละค่ะ
อืม
แต่มันจะเป็นคลื่นที่
อืม
Advance นิดนึง
advance ขึ้นมัน professional ขึ้นก็คือคลื่นมันแรงขึ้น
ยังไง อืม
มันก็คือยกกระชับ มันคือยกแหละ มันคือยกหน้าได้จริงๆ คือ
ส่วนตัวรู้สึกว่าเวลาไปทำ Ulthera ไม่ได้รู้สึกว่ายกแต่รู้สึกว่ากระชับ
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยคือถ้าทำอย่างตั้งใจทุกอาทิตย์อะหน้ามันจะแบบมันจะยกขึ้นมา
ยกขึ้น
ยกขึ้นเลยอะ
กล้ามเนื้อหน้าแข็งแรง
เออแล้วแบบคือแบบตอนนั้นรู้สึกแบบ
หน้าแน่น
หน้าแน่น
เรียกว่าอะไรอ่ะ
แน่นแล้วก็จะมีลูก
อันนี้เรียกว่า
ยิ้มแล้วแบบตรงเนี้ยยิ้มแล้วตรงเนี้ยเบียดกันโอ้ยแบบเด็กเนี้ย
ส้ม จะมีลูกส้ม อ่า
เรียกว่าอะไรนะเรียกว่าอะไร
เค
เขา
นะ
ซี่
เคซี
อ่า
่ อันนี้ก็เป็น
ก็เป็นของคุณลิสาเนาะ
คุณลิสาเอเลฟา
อ่า
Facial Spa นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะ insert พวกคลิปที่เราไปทำมากันให้ดูเนาะทรีทเมนต์ของที่คุณลิสาก็จะมีเคซี่เนาะที่เราทำมี
อืม
Dermalift
ใช่มี
ซึ่งก็จะเป็นเหมือน microcurrent เหมือนกันแต่เป็นแบบไม่ได้แบบยกได้เท่าแต่มันเหมือนดูแลผิวด้วย แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือ RF Radio Frequency ก็คือส่วนใหญ่แล้วจะต้องทำ microcurrent กับ RF คู่กันไปเพื่อความกระชับของผิว
แต่วันเนี้ยวันนั้นก็ถามเขาเหมือนกันว่า RF ของเขาอะแบบเหมือนทำให้หน้าตอบทำลายไขมันหรือเปล่าเขาบอกไม่ทำเขาแค่ทำให้กระชับซึ่งก็จริงอะไรอย่างนี้
ว่า
ทีนี้ของพี่ตาล
เออ ก็อันนี้อาจจะเป็นแบบอีกศาสตร์หนึ่งนะคะคือใช้มืออันนี้อาจจะเป็นศาสตร์ของการใช้เครื่องมืออะไรกระตุ้นเข้าไปก็คืออย่างที่บอกว่าเป็นคนไม่ค่อยชอบเครื่องมือแบบโดนเข้าหน้าแล้วยิ่งเจ็บๆอะคือไม่ค่อยชอบ feel แบบนั้นถ้าเลือกได้ชอบ feel แบบนวดๆสบายๆทีนี้เนี่ยก็เลยได้
ของพี่ตาลไม่ได้นวดเราสบายนะ
หลังๆมันก็จะสบายเอางี้ก็คือเราอะได้แบบ
ไปทำกับเขามาด้วย
มือนวด
ชินชินชินทน
มือนวดเทพเจ้าท่านหนึ่งที่ร่ำลือในวงการก็
เก่งจริงๆค่ะเก่งจริง
หมายถึงฉันเก่งที่ไปหาเขาเจอแล้ว
หมายถึงพี่เขานวดดีจริงๆเขาได้ไปนวดกับเขามาด้วย
อ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะก็คือจะมีพี่ท่านหนึ่งนะคะยังไม่เอ่ยนาม
ประสงค์ออกนาม
ยังนิดนึงเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแต่ว่ารักมากนะคะก็คือพี่คนนี้เนี่ยก็จะเป็นช่างนวดหน้านะคะวิธีการนวดก็คือว่าเหมือนกับการออกกำลังกายถ้าเกิดหนแรกเนี่ยเอาพูดเลยว่าหน้ามันเจ็บมากช้ำมากเหมือนแบบเจ็บอะเจ็บมากก็คือใช้มือเนี่ยแหละแล้วก็นวดตึงเอาดึงขึ้นทุกอย่างเพราะฉะนั้นน่ะตันทำช่วงนั้นนะตันทำแบบทุกอาทิตย์แล้วมันก็สบายหรอกป่ะทำที่คอนโดตัวเองนู้นแล้วมันก็จะเห็นเลยว่าหน้าว่าอันเนี้ยที่เป็นรอยหรืออะไรเงี้ยหน้าแล้วก็หน้าเริ่มตอบเริ่มเข้าทางทั้งหมดเพราะมันก็คือการ
หน้าพี่ตาลเล็กลงด้วย ตกค่ะ
ตบขึ้นตบให้มันขึ้นไปแล้วก็จะเป็นการจุดกดน้ำเหลือง
ขึ้นค่ะไม่ใช่หน้าบวม
ไม่ เป็นเรื่องของน้ำเหลืองด้วยเป็นการเดรนน้ำเหลืองอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นเทคนิค
อ๋อเลือดนมหมุนเวียน
ใช่แต่ว่าตอนนี้พอดีว่าท่านนั้นได้อยู่ต่างประเทศนะคะยังไม่กลับมาก็
ห่างหายนิดนึง
แต่ว่าฉันได้โทรศัพท์ไปเรียบร้อยไลน์เรียบร้อยแล้วว่ามาเมื่อไหร่จองเลย
มาเมื่อไหร่เอาไปด้วยไปด้วย
เอาป่ะ
ไปไป
เอาด้วยดิ
เออได้
ไม่คือจริงๆจะบอกว่าเคยไปทำของท่านจอมขมังเวทนี้ของพี่ตาลมาแล้วคือสิ่งที่รู้สึกคือบางทีเขาเหมือนนวดไทยอะค่ะคือเขาจะแบบจับหน้าเราแล้วเขาจะบอกว่าหน้าตรงไหนมีพังผืด
ท่านนี้ ใช่เขาเห็นเขารู้
การมีพังผืดอะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันดึงกล้ามเนื้อลงเพราะฉะนั้นเขาจะใช้ไอ้ตรงเนี้ยแล้วขยี้โอ้โหคุณเอ้ยแบบเจ็บแบบแล้วไม่แล้วคือแบบ
หนึ่งหน้าใช่ ขยี้ สลายพัง ช่วงแรกๆมีกระตุกเหมือนแบบ
ทำครั้งแรกกลับมาหน้าเจ็บเหมือนตอนทำ Ulthera เวลาทำ Ulthera เสร็จกลับมาหน้าเหมือนโดนตบอ่ะ
ใช่ น่าจะ โดนตบโดนซ้อม
อันนี้ก็คือเจ็บแบบเจ็บหน้าเหมือนกันแต่แบบรู้สึกได้เลยว่าดีอะไรอย่างเงี้ย
เจ็บเจ็บขยี้ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่จริงๆใช้มือเหมือนกันที่ต้าเพิ่งไปทำมาได้ 2-3 รอบ
ที่ จุงก้า
ที่จุนก้าเขาเรียกว่า
อ๋อเหรอเป็นไงบ้าง
elixir เป็นนวดเขาเรียกว่านวดบิดกล้ามเนื้อแต่คือวิธีอะค่ะเดี๋ยวจะ insert เข้าไปคือเขาจะบิดบิดบิดแล้วเหมือนทั้งหมดอะมันจะบิดให้กล้ามเนื้อมันยกขึ้นซึ่งจริงๆแล้วต้าก็ว่าแบบ
อ่า นะ ก็ work
work ดีเหมือนกันแล้วก็เนี่ยตอนนี้คือตอนนี้ฮิตอยู่คือจะนวดบิดก่อนแล้วค่อยไปใช้เครื่องตบรู้สึกว่า
อืม ดี
ดีได้ผลทันใจ
ดีต่อใจ
ดีต่อใจแน่ๆแหละ
ล่ะทีนี้ในนี้มีใครเคยฉีดอะไรบ้างยกมือค่ะ
เพิ่งไปฉีดมา
หมายถึงว่าฉีดนี่คือแบบถ้าเกิดแบบ
ลงเข็มลงเข็ม
6 ปีที่แล้วนับ
นับ
ก็ต้องเล่าหน่อย
ไหมอ่ะ
เมื่อใน
6 ปี
จริงๆน่าจะเกิน6ปีด้วยล่ะจริงๆน่าจะเกิน 6ปีน่าจะเป็น10ปีแล้วล่ะก็ช่วง40ต้นๆเลยอย่างเงี้ยก็ทำแต่ทำน้อยก็คือทำโบท็อกแล้วก็ฟิลเลอร์โบท็อกเนี่ยทำที่เดียวคือที่หน้าผากตอนนั้นก็ยกแหละแต่แค่เหมือนกับว่าเราไม่ค่อยชอบ
อดีต การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
feel แบบความรู้สึก feeling แบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็พอมันหายไปพอเหมือนแบบโบท็อกมันหมดฤทธิ์เงี้ยมันก็จะมีความเส้นที่เราเห็นว่าสมัยก่อนมันเคยตึงแล้วสมัยนี้พอมันแบบหายไปมัน flop ไปมันก็จะมีเส้นจะไม่ค่อยชอบ feeling แบบนั้นอะไรอย่างงี้เพราะนั้นอ่ะหลังจากนั้นอ่ะก็จะเป็นหนเดียวที่ทำโบท็อกอันนั้นแล้วก็ไม่เคยทำอีกเลย
หน้านี้ก็คือเป็นหน้าที่แบบไม่ได้ผ่านโบท็อกถ้าเกิด10 ปีมาแล้วก็คือไม่เคยผ่านโบท็อก
ไม่ละสลายไปหมดละทุกอย่างได้สูญสลาย
ใช่ ใช่ทุกคนก็น่าจะสลายไปหมดแล้ว แล้วก็ใช้เนี่ยแหละค่ะมือขมักเวทอย่างเดียว
โอ้ยค่ะสวยขนาดนี้
เอ้ยพี่ตาลให้มรดก
เซ็นไหม
อาตาพี่จ้าค่ะ
ตาพี่จ้าเนี่ยหน้าพี่จ้าเพิ่งไปทำฟิลเลอร์มานะคะก็สุดท้ายก็ตัดสินใจไปลงเข็มครั้งแรกเพราะว่ากล้ามเนื้อหน้าพอเราอายุเยอะขึ้นกล้ามเนื้อหน้าตรงนี้มันก็จะทรุดตัวลงทีเนี้ย
ฟลอป
ฟลอปแล้วหน้าเราเป็นคนหน้าเนื้อ
มันจะเคลื่อนลง
พอมันฟลอปเยอะๆมันก็แบบว่าดูแบบตาโหเหนื่อยถึงแม้เราจะนอนน้อยแต่เราก็นอนนะมันก็ยังดู
ก็ยังเหนื่อยอยู่ดี
เหนื่อย เหนื่อยอยู่ดีก็เลยไปเติมมานิดนึงก็ไปเติมมายังไม่ถึง2อาทิตย์ก็ยังบวมๆอยู่หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่าแบบพวกฟิลเลอร์หรือโบท็อกซ์ในยุคนี้ มันเป็นธรรมชาติมากแล้วมันก็ไม่ค่อยเจ็บนะคะแต่เอ๋เป็นคนผิวบางก็ทำปุ๊บก็จะเขียวเลยแหละ
คือคนนี้ยังไม่เคยโดนเข็มแต่ตอนนี้เริ่ม
ยังคิด
considering คือคิดอยู่เพราะว่าแบบ
ทำไหม
คืออยู่ๆก็ไปเจอแบบรอยตรงนี้คือไม่รู้ว่าซิปเยอะไปแล้วมันแบบมันโนหรือเปล่า
เออ
หรืออะไรแต่แบบพอเวลาถ่ายรูปอะแล้วมันเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็คิดอยู่พอฟังพี่ตาลก็เอ๊ะสองจิตสองใจว่าจะไปดีไม่ดี
มันมีโครงสร้างหน้า study ก่อน
study ก่อนใครมี่ทิปอะไรแนะนำกันเข้ามาได้นะคะ
ใช ใช่จริงๆมันไม่ได้มีผิดมีถูกแหละคือโดนเข็มก็ดีหรือจะเริ่มไม่โดนเข็มก็ได้อะไรเงี้ยมันแล้วแต่เราใช่
ก็ได้ ใช่
เงินของเราอย่าไปแคร์
เอาที่เราสวยและเรารู้สึกมั่นใจ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เนาะทำให้เรารู้สึกว่าฉันยังสวยสดงดงามแม้กระทั่งเรา40กว่าๆอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยแหละ
ก็วันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าให้กันฟังเนาะว่าทำอะไรบ้างจริงๆแล้วพวกเราเป็นเบบีมากๆกับเรื่องพวกนี้ถ้าใครมีประสบการณ์
จริง น่าจะมีคนเยอะ
อะไรที่ทำแล้ว work อ่ะ
แชร์มาเลย
บอก
บอกกันเข้ามาได้นะคะ
ได้เลย
จะได้สวยไปด้วยกัน
วันนี้พวกเรา
ใช
ก็จะไปกั่นก่อน ถ้าเกิดว่าไปศึกษามาแล้วตัดสินใจจะไปโบท็อกก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแต่ถ้าไม่ไปก็จะไปทำอะไรเพื่อจะช่วยรอยตรงนี้ก็เดี๋ยวก็จะมาบอกให้ฟัง
เดี๋ยวมาอัปเดตเออ
วันนี้เดี๋ยวเราไปกันก่อน
ใช่ ไปแล้ว
โอเคค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์
อ๋อ
กดแชร์ กดอะไรก็ได้ช่วยกันกดนิด
กดทุกอย่างกดไป
กดทุกอย่างกดไปเลย
นึง
แต่อย่ากด unfollow นะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย